ผู้นำอัจฉริยะสร้างได้ 33 หลักการที่จะช่วยสร้างความเป็นผู้นำศักยภาพสูงนะครับ ตอนที่ 1 สร้างตัวตนที่เชื่อมั่นไม่สั่นคลอน จงค้นหาและระบุความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ มีคำถามที่ทำให้ชีวิตคนหลายคนเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรุ่งเรืองนั่นก็คือ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณจะกล้าฝัน ถ้าคุณรู้ว่าคุณไม่มีวันจะล้มเหลว สิ่งนั้นคืออะไร คุณลองไปคิดดูนะครับ มันหมายความว่าถ้าไม่มีอะไรขวางทางคุณได้ คุณอยากได้อะไร อยากเป็นอะไร อยากทำอะไร จงใช้เวลาว่างตอบคำถามนี้ลงบนกระดาษครับ เราต่างก็มีอะไรฉุดรั้งเอาไว้เบื้องหลังเหมือนกันทุกคน มันเป็นความเชื่อที่ฝังอยู่ในสมองของเรา มันอาจเกิดขึ้นมาตอนใดตอนหนึ่งของชีวิตก็ได้ แล้วมันก็พัฒนาตัวกลายเป็นความเชื่อที่แข็งแกร่ง บ้างก็อยู่ในความคิดตลอดเวลา บ้างก็ไม่รู้ตัว และมันฝังอยู่ในใต้จิตสำนึก มันถูกซึมเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มันทำให้เราขาดความเชื่อมั่นที่จะกล้าฝันใหญ่ ขอให้ตอบคำถามข้างต้นนะครับ โดยไม่เอาข้อจำกัดของคุณมาเป็นตัวขัดขวาง แล้วคุณจะรู้ว่าความฝันอันสูงสุดหลายๆประการของคุณนั้นมันคืออะไร พิเคราะห์ต่อมาว่าให้พิเคราะห์ว่าคุณต้องการอะไรจริงๆในชีวิต ขอให้คิดว่าชีวิตของคุณจะแตกต่างออกไปอย่างไร หากคุณมีความเชื่อมั่นในความสามารถของคุณที่จะบรรลุความสำเร็จใดๆก็ตามที่คุณใส่เข้าไปในความคิดในจิตใจของคุณ คุณอยากได้อะไร อยากให้อะไรเกิดขึ้น หวังว่าอยากจะมีอะไรในชีวิต คุณกล้าฝันในเรื่องอะไร หากคุณเชื่อมั่นในตนเองด้วยความรู้สึกแน่ใจอย่างยิ่งยวดแล้วก็ คุณไม่มีความกลัวหรือความล้มเหลวใดๆเลย ประเด็นต่อมาคือขอให้จริงใจกับตัวเองครับ กุญแจที่สำคัญของชีวิตก็คือให้คุณจริงใจต่อตัวเอง คุณต้องจริงใจหรือทำจริงกับสิ่งที่ดีที่สุดในตัวคุณ และใช้ชีวิตอย่างสอดคล้องกับคุณค่าและแรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จที่สูงที่สุดของคุณ ใช้เวลาหยุดคิดสักครู่นะครับว่าคุณเป็นใคร คุณเชื่ออะไร รวมทั้งอะไรบ้างที่สำคัญต่อคุณ จงตัดสินใจว่าคุณจะไม่ยอมลดความมีเกียรติภูมิ อันเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ โดยทำอะไรที่ไม่เป็นตัวคุณ และไม่จริงใจต่อตัวคุณเอง จงมีความกล้าที่จะยอมรับตัวเองอย่างที่ตัวตนจริงๆของคุณเป็น ไม่ใช่ว่าบางทีคุณจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ได้ หรือเหมือนอย่างที่คนอื่นเขาคิดว่าคุณควรจะเป็น และให้คุณรู้อยู่เสมอว่าคุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติหลายอย่างที่ดีมากๆอยู่แล้ว วางแผนที่จะได้มันมาครับ การมีความจริงใจต่อตนเองนั้นหมายความว่าคุณต้องรู้อย่างแน่นอนว่าคุณต้องการอะไรและวางแผนที่จะได้มันมา ความมั่นใจในตัวเองที่ยั่งยืนเกิดขึ้น เมื่อคุณรู้อย่างแน่นอนที่สุดว่าคุณมีขีดความสามารถที่จะได้สิ่งที่ต้องการจากจุดที่คุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจไปถึงจุดไหน คุณเป็นคนกุมพวงมาลัยชีวิตของคุณเอง คุณเป็นสถาปนิกออกแบบชะตาชีวิตและเป็นนายของชะตาชีวิตของตัวคุณเอง ให้ทำราวกับว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะล้มเหลว จงทำอย่างที่คุณมีระดับความมั่นใจในตนเองอย่างนั้นแล้ว และถามตัวเองอยู่เรื่อยๆว่า มีอะไรที่ฉันกล้าฝันถ้าเกิดว่าฉันไม่มีทางล้มเหลว ไม่ว่าคำตอบของคุณจะเป็นอะไร คุณสามารถได้มันมาหากคุณฝันมันได้ และหากคุณมีความมั่นใจที่จะออกไปคว้ามัน แบบฝึกหัดนะครับ ข้อที่ 1 ขอให้ตัดสินใจอย่างมั่นคงเด็ดขาดที่จะก้าวออกไป ด้วยความเชื่ออย่างไม่มีข้อสงสัยในทิศทางที่คุณฝัน และลงมือทำมันเลย ข้อที่ 2 ถามตัวเองว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ฉันกล้าฝัน หากฉันไม่มีทางล้มเหลว ข้อที่ 3 จงจริงใจต่อตัวเอง จริงใจต่อสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณมีอยู่ในตัว และจงอย่าลดระดับของตัวเองลง